ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄປດົນແລ້ວເນາະ ເຮົາເລີຍມາຖ່າຍຄລິບບັນຍາກາດที่สถานีรถไฟเวียงจันทน์ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เราคาภารกิจหั้นนะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสถานี การจองปี้ การขี่รถต่างๆเข้าไปในเมือง หรือว่าสถานีท่าเรือหยังต่างๆเนาะ ชายแดนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางลานสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง จุดนี้จะเป็นจุดท่ารับลูกค้าเนาะ ท่ารับลูกค้า ท่ารับแขก ท่ารับพี่น้องต่างๆ สถานีก็จะใหญ่โตมโหฬารดีเนาะ ถือว่าสวยงามนั่นแหละ เดี๋ยวเราพาแพนกล้องไปเบิ่งทางอื่น ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เด้อ เป็นกำลังใจให้เราได้สร้างสรรค์คลิป ได้ถ่ายคลิปใหม่ๆ ให้ลูกค้าทุกคนได้เบิ่งเนาะ มาต่อกันที่สถานีเนาะ จั่งที่เฮาทางหน้าชี้ไปหั้นจะเป็นบ่อนซื้อปี้เนาะ ส่วนทางกลางนี่จะแม่นขาเข้า ซื้อปี้จะต่อคิวอยู่หั้นเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ประตูทางเข้านี้ เช็คอินเข้าไปทางในเนาะ จะมีเครื่องสแกน QR อยู่ปี้หั้น ส่วนจุดนี้นี่จะแม่นทางออกของผู้โดยสารเนาะ ที่มาจากต่างแขวง บ่ว่าจะเป็นมาจากวังเวียง มาจากกาสี มาจากหลวงพระบาง อุดมไซ หรือว่าบ่อเต็นต่างๆเนาะ ทั้งหมดอยู่แปดสถานีหั้น แปดหรือว่าเจ็ดนี่แหละ ประมาณนี้เนาะ ส่วนจุดนี้นี่จะเป็นจุดบริการรถโดยสารเนาะ จะมีรถหลายประเภทเลยแหละ มีรถสามล้อ มีรถเมล์ และรถตุกๆ สกายแล็บต่างๆ นี่ก็จะเป็นประเภทรถต่างๆเนาะ พาเข้ามาชม ตัวนี้ก็จะเป็นสกายแล็บ สามารถนั่งได้ประมาณ 10 คนก็ได้เนาะ คันถ้าแหย่เข้ากันมา ก็จะกว้างเติบ นั่งหน้าได้สองเนาะ นั่งหลังได้ประมาณสี่ห้าคนเนาะ ขนาดจะเท่าๆกัน ส่วนนี้เป็นรถสองแถวเนาะ สามารถเหมาไปด่านไปหยังได้ เหมาเข้าในเมืองได้เนาะ นี่ก็รถตู้ บริการก็คล้ายๆกันเนาะ ต่างแต่มันจะมีบ่อนนั่งดีขึ้นแน่ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่องทางของทางออกจากสถานีเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้รถไฟก็ฮอดหน้าสถานีเวียงจันทน์แล้วเนาะ ตอนนี้รถไฟก็มาฮอดแล้วเนาะ ขบวน 481 เดินทางจากบ่อเต็นมาหลวงพระ มาเวียงจันทน์เนาะ
由
ດຽວຈະພາເບິ່ງທາງໜ້າວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ
乘81次列车已经到达本站，请在车门口外耐心等候。谢谢您的配合。 People for picking up. Attention, please.
ເນາະ ນີ້ແມ່ນຜູ້ໂດຍສານກຳລັງອອກມາເນາະ ອັນນີ້ຈະແມ່ນທາງອອກ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นບ່ອນຊື້ປີ້ໃໝ່ ຄັນຜູ້ໃດເຮັດປີ້ເສຍ ຫຼືວ່າຮັກສາປີ້ບໍ່ໄດ້ ກໍຈະໄດ້ຕ້ອງໄດ້ຊື້ໃໝ່ເນາະ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງ ເພາະບางคนซื้อปี้ระยะทางบ่ตรงกับสถานที่ออกเนาะ เฮ็ดให้ทางรถไฟเสียผลประโยชน์ต่างๆเนาะ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง ก่อนออกเพิ่นก็จะมีการสแกนปี้เนาะ อยู่ทางออกหั้น ผู้โดยสารก็จะเริ่มออกมาแล้ว จะเป็นประมาณนี้ นักท่องเที่ยวหลายพอสมควรเนาะ เนี่ย ออกไปก็จะเป็นບ່ອนเจ้าของรถไฟ เจ้าของรถเมล์เลยเนาะ Exit ตอนนี้เรามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน รถไฟรวมๆจะมีประมาณสามระดับเนาะ มี Business เนาะ แล้วก็รถไฟชั้น 1 ชั้น 2 ราคาก็จะแตกต่างกันไป คนก็หนาแน่นพอสมควรเนาะ ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆ ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนเนาะที่เวียงจันทน์ ก็จะเปิดสองทางออกมาสามช่องทางเลยเนาะ จะสแกน QR ก่อนออกเนาะ ตอนนี้เราก็ท่าพี่น้องเรามาจากหลวงพระบางอยู่เนาะ เพิ่นมาแล้วเราก็สิขอจบการวิดีโอ ถ่ายวิดีโอต่างๆ ຖືວ່າຄົນກໍຄ່ອນຂ້າງຈະຫຼາຍສົມຄວນເນາະ ມີຕ່າງປະເທດນຳ ມີຄົນລາວ ນັກທ່ອງທ່ຽວຈາກໄທກໍຫຼายเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน จะถ่ายไปเรื่อยๆเลยเนาะ เพราะว่า ถ้าพี่น้องเรายังบ่มาเทื่อ เพราะว่าคาลูกน้อย ก็เลยได้ค่อยย่างว่าซั่นซะ เห็นผู้ใดในกล้องก็กดไลก์กดแชร์ได้เด้อเนาะ โอ้ คนหลายแฮงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราย่างไปทางนอกก่อน เพราะว่าคนหลายแฮงทางในเนาะ ย่างมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็น คนมารอท่ารับ อิหยังต่างๆเนาะ จะมี รถเมล์รถหยัง มาท่าประจำอยู่นี่เนาะ ทางออกนี้ บรรยากาศ เนาะ ย่างมาก็จะเป็น มีปี้ มีคนฮ้องไปรถเมล์ อ้าว เจ๊ เนาะ นี่รถเมล์ไปตลาดเช้ากับรถเมล์ไปขัวมิตรภาพเนาะ จะเป็นประมาณนี้ ที่นั่งก็โอเค ว่าซั่นซะ ค่อนข้างสวยงาม ດຽວເພິ່ນກໍເປີດແອໃຫ້ນັ່ງແລ້ວເນາະ ສະບາຍ. ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະ.